อ้าปากให้ดูหน่อยอ้าปากดูหน่อยกลืนข้าวยัง กลืนข้าวยังคะเดี๋ยวไม่ต้องไปจับมันลูกไม่ต้องไปจับมันค่ะ มาแม่จะพาเติมข้าวแม่จะพาเติมข้าวก่อน เติมพลังก่อน โอ้ยโอ้ย โอ้ย คนดื้อ อ้าปากก็ยัง อ้าปาก อ้าปากก่อน เก่ง ที่สุดในโลก โอ้ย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  คนไหนคนเก่ง ไหนอ้าปากสิลูกอ้าปากสิ อุ้ยเก่งจังเลย เก่งค่ะเก่งค่ะลูก เอาล้มเลยมันตั้งขึ้นลูกมันตั้งขึ้นมันจะได้เห็นน้องปินค่ะ อ้าปากไหนอ้าปากให้ดูสิกลืนได้ยัง เอาอ้ำก่อนอ้ำก่อน เด็กเก่งมาก เก่งมากเลย <laughs> ไหนน้องปินอยู่ไหนน้องปินอยู่ไหนคะ เหรอปินปินกินข้าวโชว์กล้องเหรอคะ ปั่นจักรยานกินข้าวค่ะ ขอบคุณจักรยานจากป้าปามให้น้องปินกินข้าวค่ะ น้องปินกินข้าวแล้วค่ะ อาโชว์พี่ๆหน่อยค่ะ โอ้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 ยโอ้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 ยหกไปทั่วบ้านเลยค่ะ อากินไข่ตุ๋นด้วย โอ้โห นั่งลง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  โอ้ย สภาพบ้านกินข้าว สภาพบ้านกินข้าว เอามาแม่จะป้อนค่ะแม่จะป้อนนะคะ อ้ำด้วยลูกอ้ำ ค่ะเอาเลย เก่งมากเอาช้อนวางก่อนเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อนแล้วค่อยตักคำใหม่ค่ะเคี้ยวก่อนลูก เคี้ยวก่อนแล้วค่อยตักคำใหม่นะคะ เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ เก่งมากลูก อร่อยไหมคะ <laughs> อันนี้ไหม เอาไข่ไหม ค่ะค่ะทำเองค่ะทำเองค่ะขอทำเองค่ะ โชว์กล้องหน่อยค่ะโชว์กล้องหน่อยค่ะ โอ้ยเก่งจังเลยค่ะ เก่งจังเลยค่ะโชว์กล้องค่ะ ปินกินข้าวเก่งไหมคะพี่ๆเก่งใช่ไหมคะมันจะแตกแม่จะจับให้ดู อืม อืม ตักข้าวกินเองเลย เก่งอะไรขนาดเอาช้อนดีไหมคะส้อมมันตักไม่ได้ลูกส้อมมันมีไว้จิ้มค่ะ เอาได้ไหม ได้เหรออ้ำเลยถ้าได้ก็อ้ำเลยค่ะเก่งมากเอาเคี้ยวก่อนกลืนก่อนค่ะ โอ้โอ้มันจะหกลูก แม่จะจับให้ค่ะเอาวางตรงนี้เหรอคะโอเคค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยที่กินข้าวของเขาค่ะที่กินข้าวของน้องค่ะ แม่จะจับให้ได้ไหมคะ แม่จะจับนะคะ โอ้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 ระวังค่ะระวังค่ะมันจะสกปรกหมดแล้วค่ะ โอ้ค่ะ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 วางตรงนี้ค่ะโอเคค่ะ โอ้ยใจคอไม่ค่อยดีโอ้ยใจคอไม่ค่อยดี โอ้ยใจคอไม่ค่อยดี โอ้ยส้อมทิ่มจมูกค่ะ ส้อมเด็กจะกินไหมคะช้อนส้อมเด็กจะกินไหมคะ ไม่กินไม่กินใช่ไหมจะกินส้อมผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ จะกินแบบผู้ใหญ่ใช่ไหมคะอุ้ยระวังตกค่ะ อืม เก่งจังเลย ตั้งใจกินค่ะกลืนหรือยังคะ ว้าวไหนอ้าปากให้แม่ดูหน่อยได้ไหมคะ อ้าปากให้แม่จ๋าดูหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ วางช่อมให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยตักเองเลยเหรอโอ้โหหกแล้วค่ะคุณค่ะหกแล้วค่ะ เอาช่อมค่ะช่อมค่ะขอช่อมด้วยค่ะ โอ้อยากกินแบบผู้ใหญ่ไม่อยากกินแบบเด็กแล้วเหรอคะ อยากกินแบบผู้ใหญ่ ไม่กินแบบเด็กแล้ว โอ้ไม่ต้องไปเก็บที่พื้นค่ะ ที่พื้นให้แม่กินไม่เหรอ ไม่เหรอ นั่นไงนั่นไงไม่ยอมกลืนล่ะไปคายทำไมเรา เอากินกินรส โปรตีนทั้งนั้น โปรตีน เสื้อต้องเปลี่ยนใหม่ก่อนนอนใช่ไหมอ้วน โอ้ยเก่งมากค่ะ แม่จะตักให้ไหมคะ แม่จะตักให้คำหนึ่งแล้วลูกเอาเข้า นี่ไง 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 แม่จ๋าตักใส่ช้อนเฉยๆแล้วลูกจับช้อนกินเอง โอ้ยเก่งจังเลยค่ะ เก่งมากค่ะ หกหมดเลยค่ะ โอ้แตกค่ะ ดีนะ ช่วยไว้ทัน